สวัสดีค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ดูข้างในร้อนมากน่าจะสามสิบองศา แต่ข้างนอกน่าจะประมาณแปดเก้าองศานะคะ หรือสิบกว่า วันนี้อากาศร้อน หรือฟังเสียงน้ำตกนะคะ อืม ชอบภาพนี้ค่ะ แบกมาจากร้านเลย เป็นคนที่แบบชอบอะไรที่แบบวินเทจนะ แล้วก็มีพระแม่มาเรียองค์นี้ก็ไปร้องที่โบสถ์ค่ะ แล้วก็เลยขอจาก pastor มาบูชาท่านมาเคารพท่านนะ จะนั่งสวดตรงนี้บ่อยๆนะคะ เมื่อใดที่เราเราทุกข์หรือว่าเราอยากช่วยคนแล้วก็มานั่งขอพรกับท่าน เพื่อที่จะให้ท่านรับรู้ว่าเออคนนี้มีอะไรยังไงนะคะ อืม ก็คือศรัทธาในตัวท่านนะคะ พระแม่มาเรีย เป็นพระมารดาของพระเยซู ท่านก็จะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนเราเป็นบุตรของพระองค์ ก็มานั่งพูดความในใจกับท่านนะคะ มีปัญหาอะไรสารภาพบาปอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกกล่าวท่านได้ ข้างนอกนะคะก็จะเป็นแบบว่า <coughs> ทิวทัศน์ธรรมชาติตรงนู้นก็จะมีเลี้ยงวัวเลี้ยงหมานะ ตรงนู้นนะต้นไม้ตรงนู้นปกติก็จะเลี้ยงไม่รู้ตอนนี้เขาจะมีไหม ตรงนั้นก็เราจะทำเป็นคอกไก่นะ เป็นคอกไก่แต่ว่า ช่วงนี้หน้าหนาวถ้าเราเลี้ยงไก่มาไก่ป่วยไก่อะไรเราก็สงสารนะคะ เพราะว่า <coughs> มันจะทำให้เขาแบบทรมานอย่างเงี้ย มันก็เป็นบาปเราอีกนะคะ ส่วนต้นไม้พวกนี้นะคะ ก็ยังไม่ถึงหน้าร้อนนะคะ พอถึงหน้าร้อนเราก็ออกไปข้างนอกนะ นี่ต้นอันนี้ก็จะเอามาปลูกปีที่แล้วก็ไม่รอดค่ะ เพราะว่าอากาศหนาว เราไปเมืองไทยไม่ได้มีเวลาดูแล เขาก็เลยค่ะเฉานะ ไม่รู้จะรอดไหม ต้นใบเตย มีคนมาแอบดู <laughs> นางมาแอบดูที่กระจก คุยอะไรคนเดียวคนเดียวนะคะ วันนี้ก็มีเวลาได้สงบ พักผ่อน นอนยาว <laughs> ถึงถึงเกือบเที่ยงนะคะวันนี้ ดูเสียงนก ที่นี่จะห่างจากตัวเมืองไม่เยอะนะคะ ตรงนี้ตัวเมืองนะ เดินไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวเมืองแถวเนี้ยรอบๆนะเมือง คือเดินไปประมาณห้านาทีก็ถึง แต่ว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองที่เล็กๆค่ะ คนก็จะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ เป็นเมืองที่เล็กที่สุดในเบลเยียมนะ เอ่อ ถ้าใครมาเที่ยวผ่านมาก็แวะมาทักทายนางฟ้าได้นะคะ แล้วก็ทางนี้จะเป็นของพระพุทธเจ้าของเรานะคะ เราจะมีสอง section ของของเอ่อไหว้ของเอ่อของพุทธะของเรานะ พุทธเจ้า ฝั่งนี้จะเป็นสังคริสเตียน เอเชียกับยุโรปนะคะ ต้นไม้พวกนี้ก็จะทนหนาวไม่ได้นะคะ พอถึงหน้าร้อนก็จะมีผลิใบนะคะ สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วต้นนี้ต้นถั่วที่เราก็จะเอาออกไปข้างนอก สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้นะคะ ดอกมงดอกไม้ นางฟ้าปลูกไม่ค่อยเยอะค่ะ ส่วนมากจะไปปลูกในสวนนู่น ปลูกผักเตรียมผักผักมาแล้ว เยอะมากจากเมืองไทยนะคะ อากาศดีๆเราก็จะมาตากผ้าในฟรันด้า ห้องกระจกเนี่ยมันจะร้อนนะคะ เวลาคนอื่นเนี่ย ข้างนอกจะเป็นหิมะขาวไปหมด แต่ข้างในจะร้อน สามสิบ องศานะ ถ้ามีแสงแดดมาเงี้ย เราจะเก็บความร้อนได้ วันนี้ก็ <coughs> ตื่นสายไปหน่อย <laughs> เลยไม่มีเวลาทำกับข้าวให้คุณสามีทานนะคะ ก็พวกเราคือกำลังลดความอ้วนนะ กลับมาจากเมืองไทยนี้น้ำหนักขึ้นเยอะเลย น้ำหนักโอ้ย น่าจะประมาณคนละห้ากิโลได้ค่ะตอนนี้ เดิน เดินไปเงี้ยเหนื่อยง่าย อืม เหนื่อยตลอดเลยค่ะ ตอน ตอนเช้าๆจะมีคนมาเดินออกกำลังกายหน้าบ้าน เดินผ่านถนนนะ ตอนนี้เป็นถนนปิดตายนะคะ คือ เอ่อ วันเวนะ เข้าทางเดียว อืม เข้าทางเดียว ออกทางเดียวนะ เป็นถนนที่แบบว่าเข้าไปข้างในจะเป็นลูกรัง คนไม่ค่อยพลุ่งพล่าน คือนางฟ้าอธิษฐานว่า ถ้าลูกมีบุญจริงๆ คือลูกอยากจะมาขอบำเพ็ญจิต หรือว่าหาที่สงบเพื่อมาอธิษฐานจิต แล้วก็ ช่วยเหลือผู้คนโดยคำบำเพ็ญตบะให้เราแกร่งกล้าให้เรามีบารมีขึ้น เพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนมนุษย์ในนี้อะไรเงี้ย ก็ขอให้อยู่บ้านหลังที่ไม่มีใครเดินพลุ่งพล่านหรือไม่ไม่มีอะไรเข้ามารบกวนในสภาพจิตของเรานะคะ เพราะมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ นางฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างมีจริง เพราะนางฟ้าสัมผัสในสิ่งที่นางฟ้ารู้ คนอื่นอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรแต่นางฟ้าบางทีนางฟ้าจิตนางฟ้าเนี่ยก็จะมีสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนี้สัมผัสได้ อย่างเช่นการเกิดโควิดอย่างเงี้ยค่ะ หรือการมีตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางครั้งคนที่เสียชีวิตมาหาเรามาช่วยเหลือให้เขาไปบอกว่าญาติพี่น้องยังไงเป็นยังไงแล้วก็แล้วก็ไปเตือนญาติพี่น้องบอกญาติพี่น้องให้เขาไปช่วยอย่างนั้นนี้บางทีก็อัศจรรย์นะคะ เกิดสิ่งสิ่งอัศจรรย์เยอะแยะมากมายกับนางฟ้า เหมือนจิตเนรมิตได้ค่ะ อย่างที่นางฟ้าบอกว่าเออเนี่ยจะไปนี่นะ จะไปนี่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 ท่านก็จะจัดจัดสรรให้หมดทุกอย่างค่ะ หมดทุกอย่างจริงๆ คือไปไปทุกที่ที่นางฟ้าอยากจะไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นจิตนางฟ้าบอกว่าตอนที่ไปอเมริกานะคะ ก็คือก็ไม่คิดว่าจะได้ไปนะคะ ก็บอกว่าก็คิดในใจเออยังทำไงเนาะอยากไปดูที่หลุมหลุมอุกกาบาตตกนะคะเออก็เลยบอกสามีว่าคุณช่วยหาตรงนี้ให้หน่อย นางฟ้าอยากจะเห็นที่ที่สวยของหลุมอุกกาบาตที่เขาตกมา อืมคุณสามีก็เลยบอก ฉันจะไปหาได้ที่ไหนล่ะเธอ เพราะอเมริกามันกว้างมันกว้างกว่ายุโรปหลายเท่านะ มันเป็นทวีปทวีปหนึ่งเลยบอกว่าคุณหาในอินเทอร์เน็ตซิลอง search หาดู แล้วตอนนั้นเราอยู่ที่อาริโซนานะคะ เราก็ไปเที่ยวแกรนด์แคนยอนอะไรหมดเลยทุกอย่างหมดละลาสเวกัสลอสแอนเจลิสอะไรอีกอะซานฟรานซิสโกอืมเราก็ไปหาหมดแล้ว ไปมาหมดแล้ว อืม แต่สามีไม่รู้ว่าเราอยากจะเจอตรงเนี้ย เพราะว่าเราเคยเรียนแต่หนังสือเนาะว่าอุกกาบาตเนี่ย ตกลงมามงมนุษย์โลกเนี่ย มันเป็นสิ่งอัศจรรย์ไงอยู่ๆก้อนเบล่มนะก็ตกลงมาได้ยังไงอย่างเงี้ย สามีเลย search in ใน อินเทอร์เน็ต ปรากฏว่า รู้ไหมคะ ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าไปเจอ ที่สวยที่สุดและดีที่สุดในโลก มีสิ่งเดียวเท่านั้น ติดโรงแรมพี่น้องอะติดโรงแรมเลยอยู่อาริโซนา สามีนี่งงไก่ตาแตกเหมือนท่านจัดสรรให้ค่ะ เหมือน บนบนท่านจัดสรรให้ว่าคุณต้องมาตรงนี้นะ แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่คุณปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย อืม คือไม่เชื่อสายตาคือรีบขับรถนะคะ ไปดูกันที่ สิ่งที่เราต้องการเห็น ปรากฏว่าสวยงามมากคือแบบ โอ้คือนางฟ้าร้องไห้ตรงนั้นเลยคือ คือฉันมาได้ยังไงที่นี่อย่างเงี้ย แล้ววันต่อมาก็เลยคุยกันเล่นว่า เออปกติอาริโซนานะ เขาจะมี งานอย่างเงี้ย งาน อืม บอลลูน บอลลูน festival ประมาณร้อยร้อยลูกพันพันลูกอะช่วงฤดูนี้นะเขาจะ มันจะลอยขึ้นมาบนบนฟ้าอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ที่ไหนของประเทศ อเมริกาไงค่ะ สามีก็งงไตตาแตกเลยทำไมเธอหาอะไรที่แบบยากมากฉันไม่รู้ว่าเธอมาทำไมเนี่ย มาอะไรเนี่ย เพราะว่าโปรแกรมนี้ไม่มีในหัวเขาเลย ไม่มีในอันนั้นเขาเลย เพราะว่า เขามาดูแค่จุดใหญ่ๆของอเมริกาแค่นั้น จุดใหญ่ๆที่อเมริกาที่เขาดังๆอ่ะ พวกลอสแอนเจลิส ลาสเวกัสแล้วก็แกรนด์แคนยอนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ภูเขานั่นภูเขานี่อะไรเงี้ยค่ะ พวกแบบแบบแบบ งานนั่นงานนี่เขาไม่รู้เขาเขาไม่รู้ว่ามันเกิดมันสำคัญอะไรยังไงอย่างเงี้ย แต่เราเห็นไงเห็นในอินเทอร์เน็ตโอ้ยเนี่ยความใฝ่ฝันอยากเจอนี่นะบอลลูนนี่นะโอ้ยลอยมาเป็นพันๆลูกนะอะไรเงี้ยเห็น ทราบไหมคะว่า นางฟ้าเจอจริงๆค่ะ นางฟ้า มันอัศจรรย์เกิดขึ้น เรานอนอยู่ใช่ไหมคะ พอนอนตื่นเสร็จปุ๊บตอนเช้าเนี่ย ก็จะมีเสียงน้ำตกขึ้นอาจจะ ทำให้หนวกหูนะคะ ตอนเช้านะคะ ปรากฏว่าตอนเช้า เราทานข้าวเช้าเสร็จใช่ไหมคะ ที่โรงแรม นางฟ้าก็เลยหันไปวับ เฮ้ย บอลลูนลอยมาเป็นพันหน้าโรงแรมพี่น้องคะ หน้าโรงแรม เมืองของที่นางฟ้าไปนอนเลยอะ เฮ้ย หมู่บ้านนั้นเลยนะ เฮ้ย สามีแบบวิ่งหูตั้งไปเลยอะ ที่หน้าเคาน์เตอร์ เอ่อ ที่โรงแรมถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมมีบอลลูนมาเป็นพันๆร้อยๆ วันนี้ก็มีจัดงาน จัดงาน balloon festival ที่เมืองนี้แหละ ฮะ สามีบอกเมื่อคืน เธออย่าพูด เธออย่าพูด เธอพูดอะไรขึ้นมา มันเจอทุกอย่าง แกก็เลยตั้งแต่บัดนั้นมาแกกลัวนางฟ้าค่ะ บอกปาก ปากนางฟ้านี่ศักดิ์สิทธิ์มาก คำพูดนี้กายสิทธิ์ พูดอะไรขึ้นมาเป็นจริงหมดทุกอย่าง นางฟ้าก็ไม่รู้ว่าชาติก่อนหรือชาติอะไร นางฟ้าเป็นอะไรมาเกิดมาจุตินะคะ คำพูดของนางฟ้านี่เป็นจริงนะ ศักดิ์สิทธิ์นะ เอ้า นางฟ้าจะไม่คุยกับคนง่ายๆนะคะ จะไม่คุยกับใครง่าย ถ้าไม่ถูกชะตานะ จะไม่คุยเลยนะคะ คือถ้า ถ้าไม่ใช่ละ จิตมันไม่ใช่ละ คนนี้ไม่ใช่คนจริงละ แต่นางฟ้า นางฟ้าก็จะไม่ยอมพูด นางฟ้าก็จะเดินเลยไปเลย ก็คือไม่ใส่ใจแล้วก็ไม่สนใจ แล้วก็จะอยู่คนเดียวเงียบๆนะ แต่ถ้าคนไหนที่นางฟ้าคุยด้วย คือจะต้องเนี่ย คนเนี้ยชีวิตเขาจะเจริญนะ ชีวิตเขาก็จะเจอสิ่งที่ดีๆ คนไหนที่นางฟ้าอวยพรให้นะคะ มัน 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 มันมีเรื่องทุกอย่างเกิดอัศจรรย์มากมาย มันยิ่งกว่านี้นะ นางฟ้าได้ไปเจอทุกอย่าง อืม อย่างเช่น นางฟ้าตอนเด็กๆนะ โอ้ อยากไป มันเป็นโอกาส เป็นเหมาะ เหมาะสม เป็นเวลาที่แบบสมควร หรือว่าเวลาที่อันควร หรือว่าเบื้องบนจัดสรร มันก็จะเกิดหรือเปล่า นางฟ้าก็ไม่รู้ หรือว่ามันบังเอิญ มันใช่บังเอิญ ทุกอย่างมันไม่สิ่งบังเอิญ นางฟ้ารู้ว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ท่านจัดสรรไว้หมดแล้ว อย่างไปฮอลแลนด์เนี่ย นางฟ้าก็ไม่รู้เนาะ ตอนเด็กๆเนี่ย ก็อยากจะเห็นทุ่งทิวลิปใช่ไหม ก็มีเห็นแต่อยู่ในโปสเตอร์ที่มันเป็นทิวลิปอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็บอก เฮ้ย สักวันนะ ฉันอยากจะไป เพราะนางฟ้าติดทุ่งทิวลิปเต็มห้องเลยเนาะ สมัยเด็กๆ อายุแปดขวบ ถึงสิบขวบ ถึงม.ต้น ตอนนางฟ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ พอนางฟ้ามาย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ นางฟ้าก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วชีวิตนางฟ้าเนี่ย ลำบากมากตอนเด็กๆนะคะ คือตอนอยู่ต่างจังหวัดนี่คือลำบาก เขาไม่ค่อยลำบากค่ะ คือแบบดีดีดีอยู่นะคะ หรือว่าขั้นดีของต่างจังหวัดอยู่นะ แต่พอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยลำบากก็คือเราอยู่ในห้องห้องเดียวอะไรเงี้ย เราคล้ายๆกับสลัม แถวกรุงเทพแล้วเนาะ นอนรวมกันห้องเดียว แล้วก็ใช้นะห้องน้ำรวมกับคนอื่น แล้วก็เป็นห้องเล็กๆอะไรเงี้ย แต่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ย เราเหมือนคุณหนูอะไรเงี้ย อืม พอมาอยู่มาเรียนที่กรุงเทพเราต้องมาใช้ชีวิตลำบากอย่างเงี้ยค่ะ อืม เราก็ไม่รู้ว่าเออเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนาะ แล้ว เรื่องเล่าต่อนะคะ เรื่องไป เอ่อ ดอก YouTube เออ ดอก YouTube พูดผิด ดอกทิวลิปนะ ดอกทิวลิป อืม ฟ้า สมองตัวนี้ก็ตามอายุนะ ดอกทิวลิป ทิวลิปที่เราเห็นตอนสภาพตอนนั้นน่ะ ที่เราเด็กๆคือเห็นแต่ในกระดาษเนาะ โปสเตอร์ ถ้ามาอยู่กับคุณแฟนที่เป็นเทวดาข้างกายเนี่ย เฮ้ย เรามาอยู่ประเทศที่มันมีทิวลิปนี่ แล้วเราก็เลยไป เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ไปเมืองฮอลแลนด์ อืม คนก็มาเล่าให้ฟังว่า เออ ในฮอลแลนด์มีเมืองทิวลิปนะ อะไรเงี้ย ให้คนไปเดิน เราก็เลยเดินไป ไปที่ฮอลแลนด์ โอ้ย จริงๆค่ะ เป็นภาพโปสเตอร์ที่เขาถ่ายมาจากที่นั่น โอ้ย แบบน้ำตา นางฟ้าไหลคือ เทวดาข้างกายคนเนี้ย เขานำแต่สิ่งดีๆมาให้เราจริง เพราะว่า เราไม่เจอในสิ่งที่เราไม่เคยเจอ เราได้เจอใน ทุกอย่างที่เราปรารถนาตอนเด็กๆทุกที่ค่ะ อัศจรรย์ของโลกทั้งเจ็ดที่ทั้งอะไร เราไปมาหมดแล้วนะ เราเขียนไว้หมดแล้วว่าเอออยากไปนู่นหอเอนก็ไปแล้ว ปิซ่าอิตาลีอะไรเงี้ย แล้วก็ไอเฟลก็ไปแล้วสะพานที่ซานฟรานซิสโกโกลเด้นบริดจ์ก็ไปแล้ว ก็เหลือกำแพงเมืองจีนอะไรพวกเนี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อังกฤษก็ไปมาแล้วนะคะ อืม โคลิเซียม โคลิเซียมยัง ยังไม่ได้เข้าไปนะคะ แต่ผ่านไปเฉยนะคะ โอ้ย ก็ ก็ขอบคุณค่ะ เทวดาที่ท่านนำ เอ่อ เทพบุตร สุดหล่อ เทวดาข้างกายรูปนี้มาให้ นะคะ คือ เป็นบุญที่เราทำมาตอนนั้นนะคะ จำได้ นางฟ้าไม่อยากเอ่ยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เชื่อเนาะ อืม เราเห็นในสิ่งที่ไม่เห็นไง แล้วเราก็ได้สิ่งที่ดีๆมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะ มอบสิ่งดีๆนี้ให้กับทุกคนนะคะ อยากจะช่วยเหลือทุกคน ใครมีอะไรไม่ดีไม่สบายใจปรึกษานางฟ้าได้ตลอดนะคะ แอดไลน์มา แต่ไม่ดูหมอนะคะ จะไม่ดูหมอให้ใครนะคะ เพราะว่าท่านห้ามนะคะ ไม่สามารถที่จะไปเปิดความลับ ของสวรรค์ได้นะคะ ทำให้นางฟ้าอายุสั้นนะคะ จะช่วยคือช่วยสวดช่วยอธิษฐานจิตชีวิตเปลี่ยนได้นะคะ แค่นั้นนะคะ เคยมีแบบว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาลำบาก เขามาลำบากมาก คือดังสุดแล้วก็มามาตกสุดอ่ะเราก็ช่วยเขา ชีวิตเขาก็ดีขึ้น แล้วก็ช่วยได้แค่นี้แต่หลังจากนั้นเขาก็ มา เหมือนเหมือนลืมมานางฟ้าอะไรเงี้ยตอนนี้ชีวิตก็ ลงเหมือนเดิมมา แล้วก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะคะเราทำดีที่สุดเพื่อคนอื่นมามาก แต่เราก็ไม่ท้อค่ะทำดีต่อไป <laughs> ช่วยคนอื่นต่อไปค่ะเท่าที่เราจะช่วยได้ทั้งที่มีลมหายใจอยู่ ค่ะ โอเคนะคะ เรามาคุย เรื่องต่างๆกันใหม่ใน คลิปหน้ากับความอัศจรรย์ในชีวิตของนางฟ้านะคะ สำหรับวันนี้ แสงแห่งสวรรค์จนส สาดส่องให้ชีวิตมนุษย์ใน โลกอันสวยงามนี้ ให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่ความสุขความสมหวัง สุขภาพดี มีรอยยิ้ม มีความสุขกายสบายใจตลอด ทุกๆวันเถิด ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ